สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ เอ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า นะครับ ก็รู้สึกปลื้มใจดีใจเป็นอย่างมากนะครับ พี่คนหนึ่งมาซื้อรถ Toyota Vigo กับเรานะครับ ที่สำคัญพี่เขาขับรถมาจากบุรีรัมย์รถอะไรรถยนต์ไม่ใช่ครับ พี่เขาขับฟีลาโน่มาจากบุรีรัมย์เพื่อที่จะมารับเจ้าวีโก้คันนี้นะครับ มาเจอกับพี่เจครับ พี่เจสวัสดีครับ นี่นะครับพี่โฉมหน้าที่ขับรถมาจากบุรีรัมย์พี่ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
วางแผนมา เป็นตั้งแต่ซื้อรถแล้วนะ เมื่อคืนก็ตื่นตีสามแต่งตัวตีสี่ล้อหมุนตีห้า
อืม
ถึงนี่คิดว่าไม่เกินเที่ยงก็เป็นไปตาม ที่วางแผนไว้ครับ
ต้องขอบขอบคุณพี่เจมากๆเลยนะครับทำไมพี่เจถึงต้องขับรถมอเตอร์ไซค์มาซื้อถึงที่กรุงเทพที่เราเลยครับพี่ทั้งๆที่แบบว่า
อ่า มันมัน
บุรีรัมย์ก็มีขายเยอะนะพี่
เป็นคำถามที่ดีฮะ คือชีวิตของเราเนี่ยพอมันเดินทางไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็อยากจะหาอะไรที่เป็นประสบการณ์แปลกๆในชีวิตทำที่คนอื่นเขาไม่อยากทำกันอะ อย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าไปถามคนทั่วไปก็กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนู่นกลัวนี่ใช่ไหมแต่ยังไม่เคยลองดูไง
ระยะทางมันไกลมาก
ยังไม่เคยลงมือทำ เราก็เคยเห็นแต่พวกเศรษฐีพวกรวยๆโดยเฉพาะแก๊งนี้ที่บุรีรัมย์เนี่ย เขาขับรถกันเป็นว่าเล่นนะ เขายังไม่เห็นกลัว
หมายถึง มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่แต่พอเราได้ขับจริงๆเฮ้ยมัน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 
อืม
นี่เป็นและเป็นครั้งแรกสิ่งที่เคยคิดไว้ตั้งแต่เด็กว่าครั้งหนึ่งอยากจะขับมอเตอร์ไซค์ จาก จากจากบุรีรัมย์มากรุงเทพ
บุรีรัมย์
แล้ววันนี้ก็
ทำได้
ทำได้จริงๆ
ทำได้จริงๆ
ต้องขอบคุณคุณมดด้วยเพราะมันแรงผลักดันก็คือ ก็วันนี้ก็เด้งที่สองก็คือได้รถด้วย
แล้วทำไมถึงตัดสินใจพี่ว่าแบบซื้อรถที่เราครับพี่
ศาสตร์เรื่องพวกนี้มันอธิบายยากนะ ศาสตร์เรื่องความชอบความถูกชะตา ความ อะไรที่มันมองแล้วมันใช่และลงตัวเหมือนเรารักผู้หญิงคนหนึ่งอะ รวย สูงส่งดูดีหมด แต่มันขาดเสน่ห์
อืมครับพี่ครับเข้าใจ
นึกออกไหม มันขาดอะไรที่อาจจะไม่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 ลงตัวกับเราแต่อาจจะลงตัวกับคนอื่นก็ได้ก็เหตุผลที่ เข้ามาติดตาม มาพบ มดเจ็ดแปดเก้าเนี่ยจริงๆตอนแรกเลยก็คิดว่า อยาก จะได้เบนซ์
อืม
ใครๆเขาอยากได้กันนะแต่มือหนึ่งมันแพงมาก
ใช่ครับ
แล้วเราอ่ะไม่มีกำลังซื้ออยู่แล้วเพราะเราค้าขายแล้วก็ ร้านค้าก็ ต้องใช้เงินหมุนเวียนในกิจการ แล้วก็ก็เคยก็เลยเข้ามาส่องดูว่าอยากหาเบนซ์มือสองจาก คนที่ดูว่าน่าจะเชื่อถือได้ ดูไปดูมาก็ไปจ๊ะเอกับ
อืม เจอกับพี่มด
คุณมดดูการลักษณะการพูดการจาดูราคาไม่แรงแล้วไปเอะใจตรงคำที่ว่ามากกว่าความไว้วางใจ ปกติมันจะมีแค่ว่าไว้วางใจผมเถอะ
ไม่ไว้ใจ ครับ
เชื่อผมเถอะ อะไรมากกว่าเขาเฮ้ยมันอะไรวะเราก็เลยติดตามเข้ามาเรื่อยๆก็คือจะไปดูเบนซ์มือสองแหละแต่ดูไว้ยังไม่ได้ซื้อนะไม่มีแรงบันดาลใจต้องใช้เวลา แต่ว่าดูไว้จะได้มีกำลังใจทำงาน
ครับพี่
นะครับก็เลยพอดูไปดูมา ก็ไปเจอคันนี้ เฮ้ย รถยกสูงเคยแต่ยืมเขาขับ เอามาไว้สักคันดีกว่ามั้ง ก็จังหวะมันพอดีก็เลยอาจชอบก็เลย
ครับพี่
รีบติดต่อมาตั้งแต่วันนั้น ดูจากเจ้าของคนเก่า ดูจากคุณมด ดูจากการนำเสนอ ดูจากบรรยายก็รู้สึกว่าโอเค แล้วก็ ขอให้ครั้งนี้ เป็น คันที่หนึ่งของที่นี่นะฮะ <laughs>
ขอให้มีคันต่อไปนะครับพี่
แน่นอนครับ <laughs> คือการที่เราจะอยากได้อะไรสักอย่างหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมเชื่อว่ามันมาจากความตั้งใจ ความศรัทธาแล้วก็สิ่งดีๆ เพราะสุดท้าย เพราะสุดท้ายในชีวิตของทุกทุกคนเนี่ย ก็ต้องการความสุขและสิ่งดีๆครับเพราะฉะนั้นการจะซื้อรถยนต์สักคันเอาเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเข้าไปทำมาหากินเนี่ยมันก็ต้องมาจากสิ่งดีๆครับ และผมเชื่อว่า คุณมดเจ็ดแปดเก้า มีสิ่งนั้นครบครันครับ ก็คือมากกว่าความไว้วางใจครับ
ต้องขอขอบคุณพี่เจมากๆเลยครับ วันนี้เอิร์ธก็ได้รับข่าวจากพี่มดว่าเฮ้ยวันนี้มีลูกค้าขับมอเตอร์ไซค์มาจากบุรีรัมย์เอิร์ธก็บอกฮะขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอมาเอารถเนี่ยนะเอิร์ธก็ไม่เชื่อเหมือนกันโหพอมาเจอพี่เจเข้าใจเลยครับ วันนี้นี่เลยครับรถที่พี่เจ สั่งจองไว้ พี่เจลองตรวจดูรอบๆก่อนได้เลยนะครับ ว่าตรงตามปกที่คุยกันไว้ไหม
คุณมดตรวจให้เรียบร้อยแล้วครับ ผมมีหน้าที่จ่ายแล้วก็ขับรถกลับ แต่วันนี้ก็ขอแรงนิดหนึ่งเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเลย
ครับ
ไม่ได้เห็นรถตัวจริงใช่ไหมคะ
ไม่เห็นครับ เชื่อครับ เครดิตล้วนๆฮะ มันดูกันออก คือคนเรามันดูกันออก คนผ่านอะไรมาเยอะมันดูว่าคนนี้เป็นยังไง คนนี้เป็นยังไง คนนี้มีความจริงใจกับลูกค้าขนาดไหน
มาให้พี่เจนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ครับ
อ่า
พี่บอสเตอร์
ขอบ ขอบคุณคุณมดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ทีมงานนะครับ คณะทีมงานก็ขอให้ ทำธุรกิจในแนวทางเนี้ย ต่อไปเรื่อยๆ และเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ทุกวันทุกวันครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ